แม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่สวนน้อยยายรินอินดี้อีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็มานั่งแผ่แว่อยู่ข้างป่าบักพริกอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง แดดสีแอมแซม ยามมะแลงหลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ ยายรินก็เลยนั่งพักผ่อนมีแฮงจักหน่อย มื้อนี้ยายรินสิมาเว้าเรื่องอิหยังให้ฟังว่าติ จากคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนพูดถึงเรื่องการรักษาพยาบาลแพงอยู่ในประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ หรือบางคนก็ว่าอยู่พี้มันมีโรงพยาบาลที่ดีกว่า ยายรินก็เลยสิเอามาเว้าให้ฟังซั้นเด้พี่น้อง ว่าความแตกต่างระหว่างอยู่นี่กับบ้านเฮามันมีความแตกต่างมากน้อยหลายกว่ากันปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็มาฟังกันไปค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นการแบ่งปันเรื่องราวกับการใช้ชีวิตในต่างแดนอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ในกรณีที่เฮามาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนี่ ถามว่าค่ารักษาพยาบาลแพงโหดๆ หรือว่าไม่ได้จ่าย มันขึ้นอยู่กับกรณีนะคะ จั่งยายรินป่วย ยายรินบ่ได้จ่าย เพราะว่ายายรินมาวีซ่าแต่งงานแล้ว ยายรินก็ได้เป็นพลเมืองของประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้อง ค่ารักษาพยาบาลในส่วนผ่าตัดหรืออิหยังก็แล้วแต่ ยายรินบ่ได้จ่ายนะคะ ค่ะ ขออภัยพี่น้องค่ะ แต่ว่าเรื่องยา ถ้าหากว่ายาที่แพทย์สั่งให้เฮานี่ บางคนก็ต้องจ่ายเงิน บางคนก็บ่ได้จ่ายเงิน ในกรณีของหลายๆคนที่บ่ได้จ่ายเงินก็คือ มีสิทธิ์เคลมอันนั้นอันนี้จากหลวงนะคะ บ่ว่าสิเป็น Universal ก็ดี หรือว่าเคลม Child Tax Benefit ไอ้ที่เฮาเลี้ยงลูกแล้ว เพิ่นสิมีให้จนลูกอายุครบ 18 ปีหรือ 20 ปีนะคะ ตัวนี้เจ้าสิบ่ได้จ่าย เพราะว่าหลวงจ่ายครอบคลุมให้ค่ายานำนะคะ แต่ว่าบางคน โทษทีค่ะ แต่ว่าบางคนบางกรณีก็ได้จ่ายค่ะ ดังนั้นค่ายาค่าหยังนี่ก็เป็นพันบาทบ้านเฮาขึ้นอยู่กับว่านะคะ 400-500 บาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับว่ายาอีหยังนะคะ ค่ะ ส่วนตัวของยายรินเองนั้นยายรินบ่ได้จ่ายค่ะ พี่น้องค่ะ เนื่องจากว่าเฮามีรายได้น้อยค่ะ เพิ่นก็ซ่อยค่ะ พี่น้อง บาดนี้ผู้ใดที่เสียค่ารักษาพยาบาลแพงๆ ค่ะ บ่ว่าสิเป็นค่าคลอดลูก อันนี้เรื่องค่าคลอดลูกนี่ ถ้าเจ้ามาวีซ่าท่องเที่ยว แล้วเจ้ามีท้องนะคะ เจ้ามีท้อง แล้วเจ้าคาดหวังว่าสิมาคลอดลูกอยู่ประเทศอังกฤษ เพื่อให้ลูกมีสัญชาติเนี่ย เจ้าจะต้องมีเงินถึง 4-5,000 ปอนด์พุ้นเด้พี่น้อง ค่าคลอดน่ะ ค่าทำคลอด ค่าคลอด ค่าดูแล ค่ารักษาต่างๆ นี่ คุณเตรียมไว้เลย เงิน 4-5,000 ปอนด์ ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็ 200,000 อัพนะคะ สำหรับใครที่คิดว่าจะมาคลอดลูกที่ประเทศอังกฤษในกรณีที่คุณ มีวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ในกรณีนี้คุณบ่ได้มาในวีซ่าถาวรหรือว่ามาอยู่เป็นพลเมืองแล้ว คือจั่งยายรินนี่ ค่ารักษาพยาบาลต่างๆ แพงระดับโลก พี่น้องเอ้ย แพงคัก อันนี้แค่ค่าคลอดบุตรนะคะ 4-5,000 ปอนด์เตรียมไว้เลยค่ะ หรือบางเคสหมดหลายกว่านั้นนะคะ ค่ะ คันสาวๆ ท่านใดที่มีท้องแล้วคาดหวังว่าสิมาเกิดลูกอยู่นี่ เจ้าต้องเตรียมนะคะ หรือว่าสามีของเจ้า ถึงแม้นว่าสิคลอดอยู่เมืองไทย ลูกเจ้าก็ได้สัญชาติอังกฤษคือเก่า เฮาแจ้งเกิดที่สถานทูต ลูกเฮาก็เป็นคนสองสัญชาติคือเก่า เป็นทั้งไทย เป็นทั้งอังกฤษนะคะ แม้นว่าลูกเจ้ามาเกิดอยู่นี่ เจ้าก็ต้องเอาพาสปอร์ตไทยให้ลูกเจ้าคือเก่า เมื่อใดเมื่อหนึ่งลูกก็มีโอกาสหวนกลับไปบ้านแม่เจ้าของเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นผลดีที่เฮาสามารถถือได้สองสัญชาตินะคะ ซึ่งประเทศอังกฤษนี่เพิ่นอนุญาตให้ถือสองสัญชาติได้ค่ะพี่น้องคะ บาดนี้ อันนี้ในกรณีผู้ที่บ่ทันได้เป็นซิติเซนนะคะ ที่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลต่างๆ หั้นเจ้ามาเป็นอุบัติเหตุ มาเป็นอันนั้นอันนี้อยู่นี่ นอกเหนือจาก insurance ที่เจ้าจ่ายนั่น เจ้าก็ได้ควักค่ะพี่น้องคะ มันก็แพงอีหลีนั่นล่ะค่ะ แต่สำหรับผู้ที่อยู่นี่เก่าแล้ว อยู่โดนแล้ว จั่งยายรินจั่งซี้น่ะ ก็ยอมรับว่าบ่ได้จ่ายค่ะ แล้วการดูแลพยาบาลของเพิ่นดีบ่ ดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าจะบ่ค่อยมีความอบอุ่นท่อพยาบาลอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้นะ อยู่บ้านเฮามันมีความอบอุ่นกว่ากันค่ะ อยู่นี่เพิ่นก็เบิ่งดูแลเฮาตามหน้าที่ของเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอยู่นี่คลอดลูกแล้วออกโรงบาลเลยเด้พี่น้อง บ่มีผู้ใดนอนคืนนะคะ คลอดแล้วออก ย่างให้ออกโรงบาลเลย บ่มีผู้ใดได้นอนคืนเด้พี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใด บัดแต่อยู่บ้านเฮาคลอดลูกหนึ่ง ลูกสอง ลูกสามก็แล้วแต่ อย่างน้อยก็นอนพักฟื้นเป็นคืนสองคืน แม่กับลูกแข็งแรงดีแล้ว มื้อที่สามเฮาจั่งได้ออกจากโรงบาลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ประเทศอังกฤษบ่มีพี่น้อง คลอดบ่ายเจ้าก็ออกจากห้องคลอด รู้สึกโอเคแล้วเจ้าก็เมือบ้านเลยพี่น้องค่ะ อยู่นี่ <laughs> ค่อนข้างสิแปลกแหน่จักหน่อยสำหรับยายริน ยายรินว่าแปลก แต่ฝรั่งเขาบ่แปลกนะคะ เขาชินพี่น้อง <laughs> ยายรินถามว่า เอ้า เธอบ่เจ็บแผลบ่ เจ็บก็อดเอา <laughs> ว่าซั่นว่า อยู่บ้านเฮานี่ เฮานอนพักฟื้นเป็น 2 มื้อ 3 มื้อพุ้นเด้เนาะ เฮาจั่งค่อยสิได้ออก ค่ะ อันนี้ยายรินก็เอามาเว้าให้ฟังถึงการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนในด้านการพยาบาลต่างๆ การหาหมอหาหยังเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ในอีกแง่มุมหนึ่ง การมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกมันดีกว่าบ้านเฮาหม่องใดแน่ว่าติ ดีหลายหม่องพี่น้อง ทางด้านความปลอดภัยก็ดีอยู่ ในมุมมองของยายลินนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ผิดที่ผิดทาง ผิดจังหวะ ผิดเวลา เหตุการณ์อิหยังก็เกิดขึ้นกับเฮาได้เนาะค่ะเนาะ ในกรณีนี้ค่ะ เฮาก็บ่สามารถที่สิเปรียบเทียบได้ว่า อยู่นี่ปลอดภัย 100% หรือว่าอยู่ไสปลอดภัย 100% เพราะว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็บ่คือกัน แต่ว่าที่แน่ๆ ข่าวอาชญากรรมต่างๆ บ่มีถี่ท่อบ้านเฮา บ้านเฮานี่แทบทุกนาทีในการรายงานข่าวอาชญากรรมต่างๆ ปล้นจี้ต่างๆ เนาะค่ะเนาะ ในต่างประเทศนี่ก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็มีห่างๆ ค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับเมืองที่อยู่นำ จั่งในตัวเมืองใหญ่ลอนดอนจั่งซี้ มันเป็นเมืองใหญ่เนาะค่ะเนาะ คือกรุงเทพฯ บ้านเฮานั่น ก็มีลักเล็กขโมยน้อย มีทุบร้านทุบหยังคือกันค่ะพี่น้องคะ จี้กันเอาหน้ามึนๆ ด้านๆ นี่ล่ะค่ะ ค่ะ แต่ว่าส่วนเมืองเล็กๆ นอกๆ เมืองลอนดอนค่ะ ก็เป็นตาอยู่ของเพิ่นอยู่ จั่งในเมืองกอสปอร์ตที่ยายลินอยู่นี่ ซอยที่อยู่ด้านหลังยายลินอยู่นี่ บ่ค่อยโอเคปานใดค่ะ ถ้าย่างยามมื้อเว็นก็โอเคอยู่ ถ้ายามมื้อคืนสำหรับยายลินนะ ยายลินจะบ่ย่างยามมื้อคืนค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันขี้หว่านขี้ยาหลายพี่น้อง เป็นตาย้าน ห่าลางมื้อมาคุมแทงกันอยู่หน้าบ้านยายลินนี่ค่ะ ตี 1 ตี 2 ค่ะ ยายลินก็ได้ตื่นขึ้นมาส่องหน้าต่างเบิ่งพี่น้องจ๋า ย้านก็ย้านค่ะ ย้านถืกลูกถืกเต้าถืกผู้เฮาฮู้จักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งของชีวิตในต่างแดนพี่น้อง ยายลินก็เอามาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ การใช้ชีวิตอยู่นี่ สิ่งดีๆ กันโอกาสดีๆ ก็มีหลายพี่น้อง ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าอยู่ในสถานะใดนะคะ จั่งยายลินนี่ อยู่ในสถานะพลเมืองของคนอังกฤษแล้ว ก็ค่อนข้างสิสำบายแล้ว ตอนนี้บ่ได้คิดยากเรื่องเก็บเงินเก็บทองไปต่อวี หรือว่าเป็นผีน้อย ยายลินสบายโตแล้ว ยายลินก็เลยบ่ค่อยมีความทุกข์ใจในด้านนี้ แต่ว่าสำหรับสาวๆ ที่เดินทางมาใหม่เนี่ยค่ะ นะคะ สายฝอนี่ที่มาแบบท่องเที่ยวเอย บ่ทันได้แต่งงานเอย แล้วก็อยากจะมีชีวิต ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก อยากปักหลักอยู่เมืองนอกนี่ หลายๆ คนก็ดิ้นรนเพื่อที่สิได้แต่งงาน เพื่อที่สิได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เพื่อหาเงินหาทอง จุดมุ่งหมายของสู่ผู้สู่คนก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น สิหนีแผ่นดินเกิดมาหยังไกลปานนี้ หนีบ้านเกิดเมืองนอน ห่างพ่อห่างแม่ ห่างลูกห่างเต้า ห่างความอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทยที่เฮามีนะคะ ถึงแม้นว่าสิจนปานใด ถึงแม้นว่าสิเป็นจั่งใด ในกรณีบ้านเฮาก็ยังมีภาษีดีกว่าในเมืองนอกนะคะ เมืองนอกนี่สิดีอีหลีก็ต่อเมื่อเจ้าเป็นพลเมืองอยู่นี่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นหยังคือใช้คำว่าดีว่าติ เฮามีจิตใจและมีความอดทน ความเข้มแข็งที่จะสู้ชีวิตอยู่เมืองนอกเพียงพอ ถ้าหากเจ้าบ่อ่อนแอ เจ้าบ่ยอมแพ้ไปซะก่อน อยู่นี่ก็ดีในระดับหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ขาดหายแค่บรรยากาศครอบครัวทางเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันเฮาอยู่เมืองไทย เฮาก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ ห่างพ่อห่างแม่ ห่างลูกเต้าคือเก่า เท่าที่ยายลินสัมผัสมา เพราะว่าชีวิตของยายลินทั้งชีวิตเฮ็ดแต่งาน ยายลินเป็น working woman นะคะ เป็นผู้หญิงที่ทำงานนอกบ้าน แล้วก็ส่งเงินจุนเจือพ่อแม่ จุนเจือลูกเต้า เพราะว่าลูกยายลินก็อยู่คนละหนละแห่ง สองคนหนึ่งอยู่อุดร อีกคนหนึ่งอยู่ชัยภูมิค่ะ หากินได้ก็ต้องส่ง แบ่งส่ง มากบ้างน้อยบ้าง ขึ้นอยู่กับกำลังที่ยายลินหาได้นะคะ ก็ย้อนว่าลำบากลำบนเนาะค่ะเนาะ เลือกที่สิเอาผัวฝรั่ง เพื่อที่สิมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดน เพื่อที่สิได้ลืมตาอ้าปากได้ มันก็ดีกว่าแต่กี้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง ยายลินยอมรับว่าดีอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเลือกนี่ล่ะพี่น้อง ในเมื่อเราเลือกที่จะมา เลือกที่จะสู้ชีวิตในต่างแดนแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เฮาก็ต้องเดินหน้าเข้มแข็ง พกหัวใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มีความอดทนให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้นะคะ คุณอ่อนแอได้ค่ะพี่น้อง เฮาท้อแท้ได้ แต่ว่าเฮาก็อย่าท้อถอยเนาะค่ะเนาะ บางสิ่งบางอย่างเฮาก็บ่สามารถกำหนดได้ เฮาก็ต้องปะปล่อยมันออกไป อันใดที่เฮากำหนดบ่ได้ เฮาทำบ่ได้ แล้วเฮาไปเป็นทุกข์กับมัน มันก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดอิหยังให้ดีขึ้นมาได้ ดังนั้นการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่ มันเฮ็ดให้ยายลินมีแง่มุมมองที่กว้างออกไปหลายเติบนะคะ ให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น ในหลายๆมุม ในหลายๆด้าน เลิกคาดหวัง แล้วก็สิบ่ผิดหวังค่ะ ทำเท่าที่เฮาทำได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ชีวิตอยู่เมืองนอกก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะ เรื่องรักษาพยาบาลต่างๆ ก็ยายลินก็แยกแยะให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าได้สิทธิ์ฟรีหรือบ่ได้สิทธิ์ฟรีในสถานะใดบ้างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ยายลินก็เลยเว้าให้ฟังรวมๆ พอ <laughs> ให้พี่ให้น้องได้รับรู้ไป สำหรับผู้ที่อยากรู้เรื่องราวการใช้ชีวิตในต่างแดนในหลายๆมุมเนาะค่ะเนาะ นอกเหนือจากเรื่องราวต่างๆที่ยายลินนำมาเว้าให้ฟังแล้ว ก็สิเป็นชีวิตที่อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ ยายลินก็นำมาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟัง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามาติดตาม ช่องยายรินอินดี้เด้อค่ะเด้อ คลิปใดคุณพี่หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าอาวอาคิดว่ามันมีประโยชน์ บ่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ซอยแชร์ ซอยตุ้มซอยหุ้มยายรินแหน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณมากๆ ทุกๆกำลังแรงใจที่ให้ยายรินมานะคะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย